กราบเรียนท่าน นิรันดร์ นาเมืองรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ดเขต 4ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายกิติพงศ์ พรหมชัยนันท์นายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิ ในนามของพี่น้องชาวอำเภอเสลภูมิ ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจบริษัทห้างร้าน และประชาชนชาวอำเภอเสลภูมิต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งที่ท่านกรุณา ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดขบวนแห่เทียนเนื่องในงานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษา อำเภอเสลภูมิประจำปี 2565 ในวันนี้ การจัดงานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาอำเภอเสลภูมิได้จัดสืบเนื่องกันมาเป็นเวลา 80 ปีแล้วโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นไทยเรา ให้คงอยู่สืบไป อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วม สร้างความรักรักใคร่สมัครสามัคคีในชุมชนท้องถิ่น และเป็นการสนองนโยบายและยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดให้เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป ในระดับท้องถิ่นและในระดับประเทศ เป็นการส่งเสริมการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนทุกกลุ่ม และเสริมสร้างความสามัคคีของคนในสังคม ในการจัดงานในครั้งนี้อำเภอเสลภูมิร่วมกับเทศบาลตำบลเสลภูมิ ได้จัดให้มีกิจกรรมการประกวด การแข่งขันริ้วขบวนแห่เทียนสวยงาม และประกวดการแข่งขันต้นสาซึ่ง ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ เอกชน ส่วนราชการต่างๆ และองค์กรภาคประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลเสลภูมิกว่า 54 หน่วยงาน 22 หมู่บ้าน 1 ชุมชน ในโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านนิรันดร์ นาเมืองรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 4 ได้กล่าวพบปะกับพี่น้องประชาชน ที่มาร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาอำเภอเสลภูมิประจำปี 2565 กระทำพิธีเปิดงาน และปล่อยขบวนแห่เทียนพรรษาต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่าน นายกกิตติภพ พรหมชัยนันท์ นายกเทศมนตรีเทศบาลเสลภูมิ ท่านสจ.ศศิธร พรหมชัยนันท์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนพี่น้องชาวอำเภอเสลภูมิที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดี ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีปล่อยขบวน เทียนพรรษาของพี่น้อง เทศบาลเสลภูมิในวันนี้ ถือว่าวันนี้ เป็นวันสำคัญ ของพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธของพวกเราเป็นวันอาสาฬหบูชา แล้วแห่เทียนเข้าพรรษา ต้องขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงาน และขอชื่นชมหัวหน้า ผู้นำท้องถิ่นแต่ละหมู่บ้าน เราการจัดงานวันนี้ จะเกิดขึ้นยิ่งใหญ่ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องในชุมชน ผมขอชื่นชม ผู้ที่มีส่วน ได้ร่วมคิดร่วมทำและร่วมรับประโยชน์ ในการจัดลงรักษาไว้ ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมประเพณี อันดีงามของท้องถิ่นเรา ขอให้การจัดงานในครั้งนี้ ได้ประสบผลสำเร็จ ไปตามวัตถุประสงค์ของพี่น้องชาวอำเภอเสลภูมิ ท้ายนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่าน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการร่วมกันสืบสาน งานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา อำเภอเสลภูมิทุกท่านทุกหน่วยงานทุกองค์กร ที่ทำให้งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปทำ วัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และผมขอ อวยพร ให้ทุกท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความก้าวหน้าในชีวิต และธุรกิจการงาน ดำเนินไปด้วยดี คิดและหวังสิ่งใด ขอให้ประสบแต่ความสุขสมหวังตลอดปีและตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา อำเภอเสลภูมิประจำปี 2565 ณ บัดนี้ขอกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านสสนิรันดร์ นาเมืองรักนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจาก
นี่ครับให้การสนับสนุนโดยท่าน ดร.มนตรีครับผู้ในการโรงเรียนศรีภูมิวิทยาคมครับนี่ครับให้การสนับสนุนครับ
ค่ะโดยผู้อำนวยการดร.ไพฑูรย์มนตรีนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมนะคะ
นี่ครับ
ควบคุมการแสดงนะคะในริ้วขบวนอันสวยงามที่ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะท่านดร.ไพฑูรย์มนตรีนะคะ
นี่ครับถือว่าเป็นการรำที่อ่อนช้อยมากครับและความสวยงามมากครับทุกคนครับ
กราบขอบพระคุณท่าน ค่ะเป็นการร่ายรำที่สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะในการฝึกซ้อมท่าร่ายรำจนออกมาได้สวยงามแบบนี้ที่พี่น้องได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ค่ะน้องๆที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็คือน้องๆจากโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมนะคะ เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะที่ศึกษาอยู่โรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมเป็นผู้ที่ร่วมในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่นะคะชั่วลูกชั่วหลานเป็นผู้ที่มีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจสมัครสมานสามัคคีคิดริเริ่มสร้างสรรค์ท่าร่ายรำออกมาให้สวยงามมากยิ่งขึ้นในขณะนี้นะคะ
นี่ครับคือเยาวชนลูกหลานบ้านเราของชาวอำเภอเสลภูมิของเราครับนี่ครับ
ใช่ค่ะดังนั้นขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติมาร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจลูกหลานชาวอำเภอเสลภูมิด้วยกันนะคะ มีทั้งจังหวะช้าและก็จังหวะเร็วนะคะ เป็นรำเซิงนะคะ วันนี้สืบสานวัฒนธรรมโดยสวมใส่ชุดผ้าบุญนะคะ ผ้าสิ้นนะคะ ผสมผสานกันนะคะ ระหว่างการแต่งกายประยุกต์นะคะ เป็นผ้าสิ้นของภาคอีสานของเราโดยแท้จริงเลยนะคะ วันนี้นะคะ แล้วนางงามวันนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะคะรำไปด้วยยิ้มไปด้วย ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนมากเพียงใดนะคะ
ใช่ครับแต่ไม่ใช่อุปสรรคครับความสวยความงามนี่ครับที่สำคัญครับพี่ฝนครับ
ค่ะสู้ๆนะคะ1 ปีมี1 ครั้งเราทำเพื่ออำเภอเสลภูมิของเราค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีขบวนกองยาวด้วยค่ะพี่เท่
เอาขบวนกองยาวก็ลีลาสุดยอดเหมือนกับพี่ฝนครับ
ใช่ค่ะ
ดูครับมือกลองของเรา อันนี้ก็ขบวนกองยาวของโรงเรียนเสภูมิวิทยาคมเหมือนกันนะครับนี่ครับถือว่าเป็นน้องๆหนูเยาวชนของเราครับ ก็ถือว่ามีความสามารถด้านนี้ครับด้านดนตรี